สามสิบเจ็ด จังหวัดรับฝนวันนี้ เหนือ อีสาน เสี่ยงฝนตกหนัก นับถอยหลังอีก สาม วัน รับสัญญาณฝนชุดใหม่ สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ระยะนี้สถานการณ์สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราค่อนข้างแปรปรวน บางพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในขณะที่บางพื้นที่เริ่มมีฝนลดลง นั่นก็เนื่องมาจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่า ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลง โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศ แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาค โดยเป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลาง และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในวันนี้ บริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร แม้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง พ่อแม่พี่น้องชาวเรือยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ นอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังเมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลง ถนนมักจะลื่น จึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่อง ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย จึงส่งผลทำให้ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลยังคงมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร หลังจากนั้นเตรียมตัวรับมือกับฝนชุดใหม่นะคะ ที่จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น ในช่วงวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว ร่องมรสุมจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านในบริเวณตอนบนของภาคเหนือ และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ซึ่งเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า ในช่วงวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับภาคกลางยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนลดลง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง สำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ นอกจากนี้ให้เพิ่มความระมัดระวัง เมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ